ยังต่อ
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิ พามาเบิ่งอ้อยล้ม <laughs>
ฟังนกไป แกมังกรรักมันจะน่า
ถ้าท่านมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาเด้อ ลงมัน
น้ำท่วมบ่อบ่
อืม
<laughs> เอ้ยบ่ได้มานี่จักเทื่อ
ลงกระสังบักหอย
เอาลงกระชังแล้วบ่
อืม กระสังบักหอย
เอาลงสาเป็นจั่งใด
เด้
เอาลงสามันบ่ได้กินบ่มันเอากินบ่ได้บ่
เอากินบ่ได้
<laughs>
ลองลงกระสังมึง
โอ้ยกระชังดีแล้ว น้ำล้นสาแล้ว ย้านแต่ปลาออกแล้วเนาะ
จะได้ออกจะได้บอกกะ
<laughs>
ปล่อยไป
โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งอ้อย บ่ได้มัดอ้อย มามื้อใดก็บ่ได้มัดบ่ได้มัด ล้มทันตัว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเข้าไปเบิ่ง อ้อยกำลังงามเลย ล้มละนี่ละนาด เบิ่ง แถวนี้มัดแล้วล่ะ มัดแล้วก็เลยว่าโอ้ ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ เบิ่ง แถวนี้ยังคักพี่น้อง เบิ่งเข้าไปเบิ่งข้างใน อ้อยลำมันหลายหลายมัน มันบ่ใหญ่ เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ <laughs> ลมคักลมแน่ มันหลายหลายมันบ่ใหญ่ ใส่ปุ๋ยบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ลมคักลมแน่ ฝั่งนั้นมัดแล้ว โอ้หมกอี หมกอีกำลังติดหน่วย หมกอี มาสิตายทิ้ง หน่วยนี้ล้น <laughs> สุดหน่อยก็กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ย ลมคักบ่ มาซื่อบ่ได้เบิ่งพุ่นน่ะ มัดค้างไว้ก็ บ่ได้มา มัด ก่อ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ กำลังงามกำลังใหญ่พี่น้อง คักบ่พุ่น <laughs> สองแถวนี่มัดขึ้นแล้ว งามบ่บัดนี้ มัดขึ้นแล้ว งอก็งอเดี๋ยวมันก็ ยืดเองละ งามปานยังพี่น้อง มันก็สิมัดไว้ เดี๋ยวก็สิล่มอีก พี่น้องเอ้ยจังสิละ นี่นี่ก็ล่ม ล่มแล้วนะ บ่ได้มัดบ่ได้ค้ำ โอ้ยหาไม้ใส่นอมาอันอีกเนาะ หาไม้ใส่นอมามัดอีก มาค้ำอีกเนาะ ซุ่มน้อยก็กำลังใหญ่ จะได้หาไม้ค้ำอีกเด้บัดนี้ พามาเบิ่งซุ่มน้อยพี่น้อง นี่ก็มาถากหญ้าไว้ ถากหญ้าไว้ก็ บ่ได้มาหัวซ่า บ่ได้มาเบิ่ง เป็นจั่งซี้แล้วนี่ ใส่ปุ๋ยบ่ได้พี่น้อง ใส่ขี้ไก่เทื่อเดียว สิได้เอาปุ๋ยเม็ดมาใส่ อ้อยอยากงาม แต่ว่า บ่ได้มาบำรุงบ่ได้มา สนใจเป็นจั่งซี้ล่ะปลูก ปลูกของบ่ได้สนใจ ทุกอย่างล่ะวะ ปลูกแล้วบ่ได้สนใจ กำลังแตกพี่น้อง หกตึงขึ้นอีกแล้วนี่ <laughs> อ้าย มาตัดหญ้าให้งัวแปลนเติดบัดนี้หกขึ้นอีกแล้ว ดินก็ขาวไอ้แฟะ ขาวขี้แหล่ อ้อยก็อยากแตกกออยากงาม สูงเติบแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังเพียงคอล่ะ ฝั่งนี้ก็ ได้ถากหญ้าถากหญ้าแล้วเอากบโคนมัน ก็ไคแหน่ ฝั่งนี้ ถากหญ้ากบโคน กำลังงามกำลัง ที่แรกบ่ทันได้กบโคนก็ ขาวแค่แหล่คือกัน นี่สิได้มาถอนหญ้าออกอีก อ้อยอยากงาม แต่คนบ่มีเวลามาเบิ่ง บ่มีเวลามาสนใจ พุ่นน่ะล้มละนี่ละนาด พี่น้องเอ้ย ปลูกของบ่มีเวลาเป็นจั่งซี้ล่ะ ปลูกของบ่ได้สนใจ อันนี้ก็กำลังแตกขึ้นใหม่ เออ โอ้ย น้ำน้ำ น้ำปักมือพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือก็เป็นจั่งซี้ล่ะ น้ำฟ้าระงับ น้ำมายาลาบ มือบอบบาง พี่ ค่าเลยบัดนี้ จะได้บวงออกตัวนี้ กำลังแตก ก่อแตกเนาะ ตอนนี้รถไถดันถือ แต่ว่าก็บ่ตาย แตกขึ้นมาใหม่ ก็เลยบ่ทันหมู่เขา จุดนี้ก็อยากงาม พี่น้องเอ้ย อ้อยรุ่นสุดท้ายนี่รุ่นน้อย กำลังสิงาม เครื่องคั่นก็บ่ทันมีดอก ซุมใหญ่ก็คั่น พอคั่นแล้วก็มี แต่ว่าให้มันเบิดฝนก่อน พุ่นน่ะ น้ำท่วม ทุ่งนา สร้างท่าน น้ำท่วมบ่อปลา อันนี้เขา เขาแบล็คเบอร์รี่ พี่น้อง สร้างท่านเพิ่นมาดำไว้ เพาะ พอใส่กระ กระถาง เอาใส่บล็อก ใส่อัน แล้วก็เอามาเหน็บเหน็บเหน็บ เป็นแถว เป็นแถว พอได้พันธุ์มัน พี่น้อง ซุ่มใหญ่ ซุ่มน้อยขึ้นก็หา เดี๋ยวจะหาขี้ฝุ่น ขี้งัวขี้ไก่มาใส่แล้ว เดี๋ยวฟ้ามืดมาอีกแล้ว เดี๋ยวฝนสิมา เดี๋ยวสิบ่ทันฝน เดี๋ยวฟ้าวมัดก่อนพี่น้องเอ้ยมืดตึบมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปมัดก่อนเด้อ อ่ะพี่น้อง มัดอ้อย ตึกมาแล้ว
เก็บ ขอบคุณนะ จำมือเรื่องนะ อ่ะ โอ้ย ไม่ตอบไม่ถูก ยังไม่มีเวลา
น้องเอ้ย บ่มีคนถ่ายให้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สิฟ้าวมัด เดี๋ยวมันสิบ่ทันฝน ฝนมืดตึ๊บมาก เดี๋ยวคลิป คลิปหน้าจั่งสิ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ <laughs> นี่พี่กระลุม พี่น้อง คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทองจันทร์ Channel ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยว คลิปหน้าจะมา อัปเดตให้เบิ่งใหม่ งามมัดขึ้นแล้วก็งาม เกือบบ่ขึ้นดันขึ้นเอา <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้า ให้มันได้สูงๆ ใกล้สิได้คั่นน้ำซะก่อนจั่งสิมา ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อน <laughs> อย่าลืมฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ทองจันทร์ Channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ